โอ้สุดยอดครับ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก ขออนุญาตเป็ด
ถ้าไม่เก็บก็ไม่ได้ตัวแล้วแหละ ครับ
หมดคอกไอ้คอกเนี่ยเดี๋ยวก่อน
แอ่งเดียว ขออนุญาตเก็บ เดี๋ยวกลับเลย
เล็กแล้ว
แล้วค่อยออกวันอื่น
มาแล้วครับ ผู้ลี้ภัย
เฮ้อหมดคอก เฮ้อหมดคอก
หมดคอก
หมดคอกนี่ครับขออนุญาตเก็บครับนี่
มาเจ้าไปตาม
กินติดติดกันเลย
สายเดียวครับสายเดียว
พกคนนมติดเอวมาด้วย เอาดิเราเอาตูด เราไหม เราเอาตูด ลุงครับลุง ลุงครับลุมลุมลุม ลุมลุม
มันคายแล้ว เอาใครตุ่มตัวตุ่มเลย
อ่าเดี๋ยวผมตัวเอง ดูคันนี่ดูคัน สะบัดข้อแค่สะบัดข้อ
ไปแล้วเก็บไปแล้ว เกียร์ลุด เกียร์ลุดว่ะ
โอ้ยกินโคตรดีครับแอ่งนี้
แอ่งนี้เดือดครับ
ลุมลุมลุม
ไอ้นี่เดือดครับ
เดือดเดือด
เหยื่อชิ้นใหญ่ไปบางดิ ผมไม่เข้า
มีเป็นคอกตรงนี้
ไอ้ที่แม่งงงเลยปลา อย่าเข้าไป ไปแล้ว
โอ้โหลงทีหลังจะกินก่อน ไม่เอาน่ะเจ้า
เลย
เออ
ไก่เขาออกตูดเลย
ไปแล้ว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 
ไปอยู่อยู่อยู่แล้ว ตกน้ำมาปุ้งเลย
แม่